โครงการฝันเป็นจริง ร่วมด้วยช่วยคนพิการที่เมืองไทย โดยมูลนิธิขาเทียมสมเด็จย่า จัดให้มีงานแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนไทยท้องถิ่น เมื่อค่ำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสิบสี่ ที่ร้านอาหารไทยคิทเช่น เมืองเบอร์แบงก์ มลรัฐแคลิฟอร์เนีย โดยได้กล่าวถึงงาน Dancd Dance การกุศลครั้งที่ ห้า ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสิบห้า ที่โรงแรมลินคอล์นพลาซ่า เมืองมอนเทเรย์พาร์ค แคลิฟอร์เนีย โดยมีนายดิเรก หวังเจริญเป็นประธานในการจัดงาน ซึ่งคาดว่าจะประสบความสำเร็จ และได้รับการสนับสนุนจากชุมชนชาวไทยในนครลอสแอนเจลิส ดังเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา
วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวนะครับว่าทางโครงการฝันเป็นจริงเรา จะได้การจัดงานขึ้นเป็นครั้งที่ห้าครับของโครงการฝันเป็นจริง แต่แต่เป็นปีที่สิบนะครับของที่ที่ ที่ได้ก่อตั้งมานะครับ แล้วก็ วันงานก็จะเป็นวันวันวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีหน้านะครับสองครับสองพันสิบห้าครับ ครับที่ ที่ลินคอล์นนะครับที่มอนเทเรย์พาร์คอย่างที่เคยจัดมาแหละครับเงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์นี่เราจะไปช่วย กับคนพิการที่เมืองไทยนะครับที่เขาต้องการขาเทียมเพราะว่าการที่ พิการและเดินลำบากนี้ รู้สึกว่า เป็นสิ่งลำบากมากครับการการเคลื่อนที่ต่างๆนะฮะ ถ้ามีขาเทียมแล้วนี่ก็ช่วยให้เดินได้ ครับ